เด็กสาวคนนี้กำลังเปลี่ยนช่องทีวีไปเรื่อยๆ จนถูกพี่สาวของเธอดุทันที แม้เธอจะหันไปขอความช่วยเหลือจากพ่อ แต่กลับถูกดุอีกเช่นกัน เธอจึงเดินออกจากบ้าน โดยเอามือปิดจมูกไว้ โชคดีที่เพื่อนบ้านใจดีผ่านมา และยื่นกระดาษทิชชู่ให้เธอเช็ดเลือดกำเดาที่กำลังไหลอยู่ แต่เมื่อเธอกลับเข้าบ้าน เธอกลับเห็นร่างของพ่อและฆาตกรอยู่ตรงทางเดิน เธอก้มหน้าลง และทำเป็นไม่รู้จักพวกเขา จากนั้นเธอเดินไปกดกริ่งที่ประตูของเพื่อนบ้านเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เพื่อนบ้านยืนมองผ่านประตูด้วยสีหน้ากังวล และยังไม่กล้าที่จะเปิดประตู เด็กสาวเริ่มรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันฆาตกรก็กำลังจ้องเธออยู่จากด้านหลัง สุดท้ายเพื่อนบ้านก็เริ่มใจอ่อน เขาเก็บปืนของตัวเอง และเปิดประตูให้เธอเข้าไป ในขณะเดียวกันฆาตกรก็พบรูปถ่ายของเด็กสาวในห้องนั้น เพื่อนบ้านมองผ่านช่องประตูอีกครั้ง และเห็นฆาตกรกำลังเดินเข้ามา จึงคว้าปืนและเล็งไปที่ประตู ทันใดนั้นเด็กสาวก็กดรีโมททีวีจนเพื่อนบ้านตกใจ แต่กลับทำให้ฆาตกรลังเล และเลือกที่จะเดินจากไป